ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ ชาวชิมไปทั่วโลกทุกท่าน เราก็มีความอร่อยมาแนะนำคุณนักชิมกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยสุดยอดนักหาความอร่อยอย่างลุงอ้วน ร้านจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามลุงอ้วนไปเลยค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ครับวันนี้ก็ลุงจะพาไปกินร้านอาหาร เรียกว่าต้องจองและทางเข้าไปก็ซับซ้อนพอสมควรต้องเปิด Google Map เท่านั้น ชื่อร้านเขาคือข้าวบ้านแม่ พิมพ์คำว่าข้าวบ้านแม่ไปเลยนะแล้วก็ไปตามแมปเขาขายเป็นพวกซีฟู้ดซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกเขามีเรือเองอยู่ทางใต้ แล้วก็เคยเปิดร้านอาหารอยู่ทางใต้อยู่แล้ว แล้วตอนเนี้ยช่วงโควิดเขากลับมาทำที่บ้าน แต่ก็ยังคงเอาวัตถุดิบที่เป็นสดๆจากทางใต้เนี่ยเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำแต่บอกก่อนนะ ต้องจองเท่านั้นเปิดเข้าไปหน้าเพจเขาเลยฮะชื่อร้านข้าวบ้านแม่ครับ คือทางเข้ามาตาม Google Map อ่ะเนี่ยเขาอยู่อย่างนี้ฮะ เข้ามาได้เลยลุงก็เข้ามาจนจะถึง แต่บอกเลยนะ ต้องโทรจองนะ อยู่ๆคุณจะ walk in เข้ามาไม่ได้นะฮะ บรรยากาศเรียกว่าบ้านๆเลย อยู่แถวพุทธบูชา
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เจอแล้วถึงแล้วฮะร้านอาหารของเขาเขาจะไม่มีเมนูนะจะแล้วแต่ว่าเขามีอะไรแล้วก็สั่งมากินกันวันนั้นอะนะฮะนี่ฮะร้านข้าวบ้านแม่ครับโอเค เดี๋ยวลุงจอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปในร้านเขากันอย่างวัตถุดิบวันนี้ก็มีเป็นพวกกั้งนะพวกปลาหมึกหอยเชลล์ก็มีหลายๆอย่างเดี๋ยวเรามาดูเมนูมีอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรฮะ กะเพราซีฟู้ด นี่ก็เป็นหนึ่งในเมนูที่ลุงสั่งไว้ โอเค ตอนนี้ลุงก็ดูครัวไปพลางๆลุงยังไม่ได้คุยกับคุณเจ้าของร้านเลย คุณแจ็คนะฮะเดิมทีเดียวเนี่ยตอนนั้นเปิดร้านอยู่ที่ไหนฮะ
ผมก็อยู่ตรงแถวถนนสุขสวัสดิ์ครับขายพวกเป็ดพะโล้พวกข้าวแกงเนี่ยครับ
อ๋อเหรอฮะและ
แต่จริงๆเราส่งอาหารทะเลมาสิบกว่าปีแล้วส่งอยู่ที่อีสานครับก็เลยเลิกทำพวกข้าวแกงแล้วก็กลับมาทำตัวพวกนี้ใหม่ครับ
ครับ ทำอาหารซีฟู้ดคือเอาทะเลที่ส่งทางอีสานมาเป็นสิบปี
ใช่ครับ ส่งไปหนองคายลาวอะไรพวกนั้นนะครับข้ามฝั่งนู้น
อ่า อ่านะเพราะฉะนั้นเรื่องความสดของวัตถุดิบที่นี่เชื่อใจได้เลยครับ
ครับ
แล้วก็คุณแจ็คนะฮะเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว ก็เลยลองมาจับพลัดจับผลูทำจนตอนเนี้ยบอกเลยว่ามีชื่อในโซเชียลร้านหนึ่งเลย คือใช้ชื่อข้าวบ้านแม่นะฮะแล้วเมนูเด็ดที่นี่
ครับ ก็เป็นพวกก้างกุ้งปลาหมึกอะไรพวกนี้ครับเฮีย
แล้วก็เห็นบอกขาดไม่ได้คือคือ
ไข่ปูคั่วพริกเกลือครับ
ไข่ลุงมาถึงนี่เวลานี้คือลุงจองไว้ สิบเอ็ดโมงนี่ถึง สิบโมงครึ่งเอง แต่ลูกค้าเต็มร้านแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันธรรมดานะ ซึ่งบอกแล้วว่าถ้าวันธรรมดาเนี่ยสามารถจองได้ฮะวันต่อวันสองวันได้ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ต้องจองล่วงหน้าเป็นอาทิตย์นะฮะก็บอกแล้ววันนี้เหลือพ่อครัวคือคุณแจ็คอยู่คนเดียวนั้นลุงก็คงไม่เข้าไปรบกวน เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะเลย ว่าเราสั่งอะไรเขาไว้บ้างครับ เดี๋ยวเราดูนะฮะรายการอาหารนะก็จะปรับขึ้นไปตามวัตถุดิบ อันนี้ก็คือเป็นพวกราดข้าวราดทั้งหลาย แล้วก็ไปกับข้าวนี่คือราคานะฮะโอเค มาครบแล้ว เดี๋ยวลุงจะลองดูทุกอย่างเลย แล้วจะเป็นยังไงตามลุงมาเลย อันนี้ก็เป็นไข่ข้นปูคำแรกที่เข้าไปจะบอกเลยว่าปูสดมาก อันนี้ก็เป็นปูผัดพริกเหลือง ที่นี่เขาเน้นความสดของวัตถุดิบจริงๆนะ ทุกอย่างสดจริงๆ อันนี้เป็นปลาหมึกผัดกะปิ ปลาหมึกผัดกะปิเขาบอกว่าที่นี่เป็นจานเด็ดอีกอย่างหนึ่งฮะ ที่พลาดไม่ได้ปลาหมึกหนาเด้งผัดกับกะปิซึ่งกลิ่นรสจะไม่แรงออกนัวๆหอมอร่อยครับ นี่คือกะเพราทะเลประกอบไปด้วยหอยเชลล์กุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยวัตถุดิบไม่ต้องพูดถึงดีอยู่แล้วก็มี texture ขึ้นมาอย่างนึงคือเขาจะใส่กากหมูลงไปด้วยอร่อยครับอันนี้ก็เป็นซีฟู้ดผัดชาฮะจานนู้นผัดกะเพราแต่อันนี้เป็นผัดชานี่ครับเป็นจานผัดชาอันนี้ข้าวคลุกไข่ปูครับอันนี้ บอกเลยนะว่ามันเป็นอาหารที่กินง่ายเหมือนแม่ทำให้กินจริงๆคือรสชาติไม่ได้ฉูดฉาดหรือรสชาติไม่ได้จัดจ้านอะไรแต่รสชาติมันจะกลมกล่อมทานได้เรื่อยๆถือว่าหอมอร่อยมาบ่อยๆไม่ไหวอ้วนเพราะว่ามันเจริญอาหารจริงๆทุกอย่างมันต้องทานกับข้าวทานได้เรื่อยๆมันไม่ใช่เผ็ดจี๊ดจ๊าดแต่ทุกอย่างกลมกล่อมมากและยิ่งเน้นวัตถุดิบที่นี่คือโคตรสดอย่างที่บอกอะเขาคือเคยเป็นเจ้าของเรือเท่าที่คุยกับคุณแจ็คเขาบอกว่าเขาจะเอาอาหารซีฟู้ดมาส่งสดๆวันต่อวันขึ้นมาคืนนี้เช้าก็ถึงที่ร้านแล้ว สรุปมื้อเนี้ยบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารที่เหมือนกับมากินข้าวบ้านแม่เพราะฉะนั้นลุงอยากจะบอกว่าลองมามาหาบรรยากาศเงียบๆในสวนมะพร้าวมาทางพุทธมณฑลคือในกรุงเทพนะไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเลยแต่บรรยากาศร่มรื่นดีมากร้านเขาเปิดทุกวันถ้าวันธรรมดาขอจองล่วงหน้าวันสองวันแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องจองอย่างน้อยคือหนึ่งอาทิตย์ถึงจะได้ทานส่วนซีฟู้ดนี่จะมาได้เรื่อยๆฮะแล้วก็มาสดทุกวันถ้ายังไงก็ลองโทรหาเขาดูนะฮะโทรยากนิดนึงตอนที่ลุงมาลุงกว่าจะโทรติดต่อได้ก็สองวันก็พยายามโทรในช่วงเวลาที่เขาขายร้านเขาจะเปิด สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองนะฮะไปถือว่าเด็ดอีกร้านหนึ่งจองมาสนุกสนานมาเนี่ยเด็กๆก็กินได้ฮะรสชาติเขาไม่จัดจ้าน
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
สวัสดีครับ ผมปอนออนิวส์นะครับแหมเจอกันอีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็อยู่ที่แอมไชน่าทาวน์ครับ โอ้โห ที่นี่นี่คือเป็นหนึ่งเดียวนะฮะ เป็นห้างสรรพสินค้าหนึ่งเดียวในย่านเยาวราชเลยนะครับ คือผมบอกแบบนี้ใครที่มาจะมาเดินตลาดเยาวราชเนี่ย ที่จอดรถก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ที่เนี่ยฮะแอมไชน่าทาวน์นะครับ แล้วเนี่ยข้างหลังผมตรงนี้เป็นโซน food court นะครับ ซึ่งมีอาหารหลากหลายมากๆนะครับ ท่านอยากจะกินแบบไหนก็มีให้เลือกหมดอะนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปกินหนึ่งร้านนะครับ แต่ว่าจะเป็นร้านไหนรอติดตามได้เลย แต่อย่าลืมนะ ที่เนี่ยเขามีที่จอดรถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใครที่อยากจะมาเดินตลาดเยาวราชหรือว่ามาเดินอะไรแถวเนี้ยเอารถมาจอดนี่สบายๆครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่า เอ๊ะ ร้านอาหารที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปกินเนี่ย มันจะเป็นร้านไหนตามมาเลยฮะคุณผู้ชมมาเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ฮะผมอยู่ที่ร้านตำมั่วครับโอ้โหนี่ฮะอยู่กับ พี่
ดาวค่ะ
พี่
ดาวค่ะ
พี่
ดาวค่ะ
พี่ดาวครับผมโอ้โหอย่างนี้ฮะพี่ดาววันนี้ผมมาตำมั่วทั้งทีจริงๆเนี่ยมาเยาวราชแต่แอบแวะมาก่อนขอแวะมาตากแอร์แล้วกินอะไรที่มันจัดจ้านหน่อยอ่า
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ตำมั่วเดี๋ยวจะถามก่อนคือตำตำมั่วนี่มีมีหลายสาขามากใช่ไหม
ใช่ค่ะมีหลายสาขามากร้อย
ประมาณประมาณ
ร้อยร้อยหกสิบกว่าสาขาค่ะทั่วประเทศ
ร้อยหกสิบกว่าสาขาเปิดมาประมาณสักกี่ปีแล้วโอ้
ค่ะ อ่าสามสิบสามปีแล้วค่ะ
สามสิบสามปีโอ้โหนี่คือมั่วมาสามสิบสามปีแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มั่วจนเป็นสูตรเลย
ใช่
วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างฮะพี่ดาว
ตอนนี้มีเมนูตำมั่วค่ะ
อ้าวโหอันนี้
จุดเด่นของเราเลย
signature ตำมั่วครับและอันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นหมูยอทอดค่ะอันนี้ผัดหมี่มั่วค่ะ
อ่า ผัดหมี่มั่ว
ใช่
นี่นะครับหมูยอของร้านตำโหดูเนื้อดิ ขาวขาวไม่ไม่
ไม่มีแป้งผสมเลยนะคะ
อืม
นุ่มไหมคะ
นุ่ม
นุ่ม
ละมุนมากอือหือ
หนังนุ่มใช่
อ่ะโอเค ผัดหมี่
ค่ะ
ผัดหมี่มั่ว
ใช่ค่ะ
คือคุณสมบัติของผัดหมี่มันต้องไงนะ
เส้นต้องเหนียวนุ่มค่ะ
เส้นต้องเหนียวนุ่ม
ใช่ค่ะลองทานก่อนนะคะ
อ่ะโอเคลองลองทานแบบว่า เรียกว่าไม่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 ปรุงรสก่อนนะครับ
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรผัดหมี่มั่วเลยนะฮะ
ใช่ค่ะน้ำซอสเรา
นี่ หืม
แต่แล้วทานคู่กับหมูยอนะคะ
หืม
จะอร่อยมากขึ้นค่ะ
หมูยอ
ใช่ค่ะทานคู่กัน
อืม นี่กำลังดีเลยอ่ะ อืม ยิ่งทานกับหมูยอยิ่งอร่อย
ใช่ค่ะ
เข้ากัน
ค่ะ
ทำทำยังไงฮะเวลา
อันนี้ทำสดที่หน้าหน้าร้านเลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
เป็นสูตร เหรอฮะ ทำสดหน้าร้านนะครับแล้วเห็นบอกว่า มีแบบสำเร็จรูปให้ให้คุณผู้ชมไปทำที่บ้านได้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะมีแบบสำเร็จรูปเป็นห่อคุณผู้ชมสามารถ
นี่คุณผู้ชม
ทาน
ผมจะบอกให้
ทำทานเองที่บ้านได้เลยค่ะ
อันนี้คือ ตำมั่วหมี่โคราช
อา
ทำออกมาเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จริงมาก
จริงค่ะ
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ
อร่อยเหมือนกัน
อันนี้ที่ร้านที่ร้านตำมั่วก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะหรือนี่ข้างๆน้ำปลาร้าปรุงรส
ใช่ค่ะสามารถ
มีหลายแบบมากที่สำคัญคือประเด็นคือสูตรใบกัญชานี่นะฮะสูตรใหม่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็จะมีสูตรที่เป็นแบบ สูตรต้นตำรับใช่ไหมนี่อันนี้ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ แบบพรีเมียม
พรีเมียม
ใช่ค่ะ
นี่หรือจะเป็นสูตร
แม่น้อยก็ได้นะคะใช่ค่ะ
สูตรแม่น้อยนะครับก็ลองดูแล้วกันอันนี้มีมีขายที่หน้าร้านเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใครที่ไปเจอตำมั่วที่ไหนนะฮะก็อย่าลืมแวะไปรับประทานนะครับตำอร่อยอร่อยยำอร่อยอร่อยยังไงวันนี้ผมขอตัวไปจัดการก่อน อะไรนะอะไรนะ
ผัดหมี่มั่ว
ผัดหมี่มั่วคุณผู้ชมฮะจะมั่วแค่ไหนอย่าลืมไปมาตามมากินแล้วกันนะฮะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับผมกับพี่ดาวนะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชิมไปทั่วโลก